ลงมาซอยพระตำหนักซอยสี่มาสุดซอยเลยนะคะ ไปสุดซอยเลย เอทางไป ง่าย อากาศดีมาก ก็จะเจอ ลานจอดรถก็สามารถจอดได้เลย เป็นลานจอดรถของเขา สังเกตตรงนี้เลยนะคะเนี่ย โรงแรมฮิลบีชพัทยา มีทางสองทางนะคะ ลงตรงนี้ก็จะลงไปหาด หรือจะเดินผ่ากลาง ตรงบังกะโลนี่ไปก็ได้ แต่วันนี้ที่จะ ลงไปตรงหาดนะคะ นี่เขาก็มีป้ายบอกอยู่แล้วแหละ ว่า Beach Bum Bar Cafe เดินลงทางนี้นะคะ ลงนะคะ ทางนี้ก็จะค่อนข้างชันนะคะ ถ้ามากับเด็กผู้ใหญ่ก็อาจจะเดินไปทาง เอ่อบังกะโลก็ได้นะคะ เพราะว่าทางมันก็ ไม่ได้ชันไม่ได้ชันแบบนี้นะคะ นี่เห็นทะเลไกลๆ นี่เลยถึงแล้วร้านเขาก็จะอยู่ ตรงนี้นะคะ ร้านกาแฟ ข้างบนขวามือ ร้านนี้ โน่น เล็กๆนะคะ แต่ชิลมาก ติดทะเล ชิลมากๆ นี่คือนมเย็น เอ้ย นมชมพูของหลาน นมชมพู น้องแมวนอนข้างๆ มาแล้วเมนูที่สั่ง นี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะช้านิดนึง แก้วแรกเป็น ไอซ์ลาเต้นะคะ ลาเต้เย็น ไม่เอาไซรัป อันกลางก็คาปูเย็น แล้วก็อันแรก นมชมพู ลาเต้เย็นนะคะ Life is always good at the beach.
เรานั่งตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นนะคะ เพื่อจะรอดูพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวเราจะสั่งลองสั่งโมจิโตะของร้านมาลองนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ดูวิว วันนี้เราสั่งโมจิโตะนะคะ ดูซิ จะเมาไหม <laughs>
ไม่ไม่ไม่เทสรถอะไรสักนิดเลยอ่ะ นี่หิวน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย
ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วนะคะ สวยมากๆ บรรยากาศรอบๆนะคะ
That, that's normal kind of virus that they scared. So I don't understand why they make so much paranoia about it. I mean, I know for the stock market, I just lost money, but they try to push like, oh, tragic, new variant.
<laughs> แก้วที่สองแล้วนะคะ มืดแล้วด้วย